นะครับขอสวัสดีครับ
เจ้าหน้าที่เมรุวัดตาลเตี้ยนะครับ ก็จะทำการถ่ายทำ การทำพิธีฌาปนกิจศพ นายยงพรนวมนะครับสำหรับในเย็นวันนี้ กำลังเก็บดอกไม้จันทร์นะเก็บดอกไม้จันทร์อยู่ครับ ช่อนี้จะเป็นน้ำมันนะท่านผู้ชมนะช่อนี้จะเป็นน้ำมัน น้ำมันศพโบราณ ช่วงนี้ก็ทำการ วางธูปดอกไม้จันทร์ นะศพ ศพของนายยงพรนวมนะครับ ลาดจะชุ่มเลย เนี่ยชุ่มเลย นี่เอาดอกเดี๋ยวไปดอกไม้จันทร์ที่ราดน้ำมันวางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวของประธานอยู่ที่นี่นะครับ นี่นะยับกล้องนะครับขยับกล้อง แล้วก็จะมีช็อตในการผ่ามะพร้าวด้วย เดี๋ยวนะ ดึงเลยขออภัย อ่าช่วงนี้บรรดาพี่น้องที่ อ่า บรรดาพี่น้องก็ร่วมในการ วางธูปดอกไม้จันทร์ใกล้เสร็จเสร็จพิธีแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะผ่ามะพร้าวต่อนะฮะ อ่าการผ่ามะพร้าวคงจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวได้วางกระงุ้นนะ เดี๋ยวก็จะได้ให้ไลฟ์ลงลง YouTube ด้วยนะครับ อ่าก็ศพนี้ก็เป็นศพของ นายยงพรนวมนะครับ อ่านะศพของนายยงพรนวมนะเดี๋ยว เดี๋ยวผมหามีดแป๊บหนึ่งครับ อันนี้นะครับที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะครับที่จะทำการผ่ามะพร้าวก็คือ อ่าแก้วหน้าม้านะครับ แก้วหน้าม้า เดี๋ยวได้ให้เจ้าภาพช่วยกันนะครับให้เจ้าภาพช่วยยกลงมานะครับ
ผมเองครับ
เนี่ย
พวกไอ้ มันตั้งเกมมามันไอ้แอบ
เมื่อกี้ก็ลงหมุนตัววิวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเงี้ย ขายขายมัน
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ อืมไม่เห็นเลย
ดึงพวกออกได้
ยกวางหลัง
มาก่อนนะ
เอาวางก่อนวางก่อน ต่อไปผมจะผ่ามะพร้าวนะครับ ตอนนี้กำลังบันทึกภาพอยู่นะครับ มองอะไรอ่ะยกมาเลยยกมาเลยยกมาเลย อ่ะยกมาเลยยกยกขึ้นเลยยกขึ้น ยกขึ้นเลย อืม อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังนำศพของนายยงพรนวมขึ้นสู่เตานะครับ อ้าว ยกลงก่อนแต่ อ่ะยกมาเลยยกมาเลย อ่ะเหิน นี่ก็เป็นคณะเจ้าภาพนะที่ได้มา ร่วม ทำฌาปนกิจศพ นายยงพรนวมนะครับ เออแล้วนะผมไปว่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ตอนนี้คณะเจ้าภาพก็กำลังยืน ฟังพระคุณเจ้าสวดหน้าไฟ นะหรือว่า อาจจะย้ายกัน ให้กับบรรดา พี่น้องได้ ชม กันทุกท่านนะครับ ตอนนี้เจ้าภาพก็ยืนกัน ตอนนี้กำลัง ชม ภาพ ต่อไปก็ จะมีการดับพิษไฟนะครับ โดยคาถาของผมเองนะครับ ยืน
กำลังวางดักว่าตาม
นะโม นะโม ตัสสะ ตัสสะ ภะคะวะโต ภะคะวะโต อะระหะโต อะระหะโต สัมมา สัมมา สัมพุท สัมพุท ธัสสะ ธัสสะ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ
อันนี้ก็เป็นคาถาของผมเองนะครับนะฮะนี่เป็นมนต์ดับพิษไฟนะครับเลขาคุมพีนะฮะ นะ โดยคุณเดช วักบางนะครับเป็นผู้นำ
อะระหะโต
นะโดยคุณเดชวักบางเป็นผู้นำ
สัมพุทธัสสะ
นะ เดี๋ยวฟังนะครับเป็นคาถาของผมเองนะครับ
จากแม่พระเพลิง
จากแม่พระเพลิง
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
เด็กขาคุมพี
เด็กขาคุมพี
จากแม่พระเพลิง
จากแม่พระเพลิง
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
เด็กขาคุมพี
เด็กขาคุมพี
จากแม่พระเพลิง
จากแม่พระเพลิง
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ต่อไป ลาดล่างและเนลาดล่าง
ไปลงไปลง
เอาไปบทลาสิกขาเนนนะ ต่อไปบทลาสิกขา
ติดมาหรอปะ
ติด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  นะ
เนนจะให้ผมซึกหรือให้พระซึก
อันนี้คณะศรัทธานะครับมาร่วมกันเยอะ นะ อ่ะผมชิดมาดี นะ ตอนนี้ก็เป็นคณะลูกๆของ
ติดขึ้นลงอ่ะ
ติดติด คนตายยาก มาเดี๋ยวเดี๋ยว มีปริมาณจะน้อย
ระวังกันร้อนด้วย
ระวังกันร้อน
มันวิ่งเข้าตลอด
บนโลกลุก
ลูกหนังเบาดับเลยนะ ลูกละหมด
เฮ้ย
ไปทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย เบาดับ
ไฟกว่าจะติดได้นะท่านผู้ชมโอ้แย่เลย นะ
มันติดติดหมอลูกนะเป่าเกลือ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวลืมล้างงาไฟมันติดได้ ลืมล้างงา นะก็มาลงนะขอลงก่อนนะขอลงถึงเวลาอายะ เดี๋ยวจะไปรีวิวนะครับ ศึกเนนนะฮะเดี๋ยวจะไปรีวิวศึกเนนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่พิธีศึกเนนนะครับเดี๋ยวผมก็จะนำ นำให้ศีลห้าครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะนำให้ศีลห้าครั้งหนึ่งเดี๋ยวก็ญาติเอาเก้าอี้มานั่งนะครับ อ่าตอนนี้ก็ได้ถ่ายภาพ วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ นะ โดยคณะลูกๆของ คุณพ่อยงพรนวมนะครับ ได้ลงมาจากบนเมมแล้วนะ สันนิษฐานเลยว่าถ้าถ้าคณะลูกๆขึ้นไปแล้ว นะครับ ไฟไม่ติดนะครับท่านผู้ชมไฟไม่ติด นะไฟไม่ค่อยติด อ่าไฟมันก็จะติด นะคณะลูกๆนะครับ นี่คณะลูกๆของพ่อยงพรนวมนะครับ เอานะอันนี้อัดแล้ว เอาเอาพนมมือลูกนมมือทุกคนนมมือทุกคนเลย เอาว่าตามว่าตาม มะยังพันเต
มายังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
รัตนาถายะ
รัตนาถายะ
ติสรเน
ติสรเน
นัตหะ
นัตหะ
ปัญจ
ปัญจ
ศีลา
ศีลา
นิยาจามะ
นิยาจามะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
รัตนาถายะ
รัตนาถายะ
ติสรเน
ติสรเน
นัสหะ
นัสหะ
ปัญจ
ปัญจ
ศีลา
ศีลา
นิยาจามะ
นิยาจามะ
ตาติยัมปิ
ตติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
รัตนาถายะ
รัตนาถายะ
ติสรเน
ติสรเน
นัสหะ
นัสหะ
ปัญจ
ปัญจ
ศีลา
ศีลา
นิยาจามะ
นิยาจามะ
อ้าว
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิวะทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
เอาไหม
เอาว่าไหม
ยัมปิ
ทุติยัมปิ
ทำทุ
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตะกี้พุทตะกี้พุท
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติตาติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาดังๆนะ ว่าตามว่าตามลุงนะ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เข้มแข็งเข้มแข็งออก YouTube นะ
อทินนา
อทินาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจลาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ดังๆหมูตอนมุสาดังๆมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุ
สาธุสาธุนะ สาธุ
ติ สีเลนะ
สาธุ
สัมปทา สีเลนะ
สาธุ
สันติตัสมาสีลังวิโสทะ
อ้าวแล้วว่าตามลุงนะกราบพระพร้อมกันว่าตามลุงนะ อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภควา
สัมพุทโธภะคะวา
พุทธัง
พุทธัง
ภควันตัง
ภะคะวันตัง
อภิวาเทมิ
อะภิวา
เอากราบหนึ่งกราบลงไป
วาคาโต
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวทวาคาโตทวาคาโตเดี๋ยวทวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมัง นามัสสามิ กราบสอง
ตาม อันนี้สุปฏิปันโน
อ่า ต่อไปต่อไปสุปฏิปันโนนะลูกนะสุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบสามเสร็จ ครับตอนนี้ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณกับบรรดา ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กับช่อง YouTube สัปเหร่อวัดตันเตี้ยนะครับหรือว่า ช่อง YouTube ของ เจ้าหน้าที่เมรุวัดตันเตี้ยนะครับ ตอนนี้ผมจะขออนุญาตรีวิวหน้าเตานะครับไฟจะลุกยังไง นะครับ นะต่อไปครับต่อไป ตอนนี้กำลังแก้เชือกกันอยู่นะครับแก้เชือกนะครับแก้เชือกแก้เชือก นะ เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดูไฟนะครับ ลุกแล้วหึมเลย <laughs> ดูไฟดูไฟ ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวนะ ตอนนี้กำลังเผาอยู่นะครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูไฟนี่ไฟกำลังลุกโชนเลยครับนะ เสร็จจากไฟลุกโชนนี้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณกับ บรรดาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจากช่อง YouTube สัปเหร่อวัดตาลเตี้ยหรือเจ้าหน้าที่เมรุวัดตาลเตี้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด subscribe ให้กำลังใจกับช่อง สัปเหร่อวัดตาลเตี้ยนะครับสำหรับหมดเวลาเพียงนี้ครับสวัสดีครับ